เช้านี้มีเรื่องดีๆอยากจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะเมื่อ หลายปีก่อน มีช่างคนหนึ่งเนี่ยเขา จะมาซ่อมรื้อ บ้าน ที่บ้านคนญี่ปุ่นเนี่ย มันก็เป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็ ผนัง มันก็ ทำด้วยไม้ สองข้างมาประกบกัน แล้วก็ตรงกลางก็มีช่องว่างๆอยู่ ช่างคนนี้แกก็รื้อฝา แล้วก็พบว่า ตรง ช่องว่างระหว่างฝาเนี่ย มันมีจิ้งจกอยู่ตัวหนึ่งติดอยู่ข้างใน ที่ติดอยู่ข้างในเพราะว่ามันโดน ตะปู ที่ช่างเนี่ยเขาไม่รู้เขาก็ตีจากข้างนอก มันก็ไปตรึงขาของมันเอาไว้ ตะปูคงไม่ใหญ่นะแต่ก็ทำให้ จิ้งจกตัวนั้นเนี่ยไปไหนไม่ได้ นะขาถูกตะปูตรึงติดเอาไว้ ก็สงสัยว่า มันติดอยู่นานเท่าไหร่แล้ว ก็สำรวจดูที่ตะปูปรากฏว่าเป็นตะปูที่เขา ตอกไว้เมื่อ5 ปีที่แล้ว แปลว่าอะไรแปลว่า ไอ้จิ้งจกตัวนี้เนี่ยมันติดอยู่ตรงนั้นเนี่ยมา5 ปีแล้ว แต่ทำไมมันไม่ตายนะ เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้มันก็น่าจะตายเพราะว่าขาดอาหาร นะไปหาเหยื่อ หาแมลงกินไม่ได้ แล้วทำไมมันไม่ตาย เขาก็สงสัย จนกระทั่งก็พบความจริงว่า เป็นเพราะมีจิ้งจกอีกตัวหนึ่งเนี่ย มาช่วยเอาไว้ช่วยยังไงนะ ก็คือเอาอาหารมาให้ จิ้งจกตัวนั้นเนี่ยทุกวันทุกวันเลย ไปคาบแมลงมาได้ก็เอามาให้ ทั้งที่ มันก็ไม่ได้อะไรนะ แต่มันก็ทำงี้ทุกวันทุกวันไม่ขาดเลยต่อเนื่องกันมา5 ปี จิ้งจกตัวนั้นก็เลยอยู่รอดได้ เขาเห็นแล้วก็อดทึ่งไม่ได้นะว่าโอ้จิ้งจกนี่มัน มีน้ำใจนะ มันเห็นเพื่อน ไปทำมาหากินไม่ได้ นะ เพื่อนได้รับอันตราย ก็อุตส่าห์ไปหา อาหารมาเผื่อให้ ทั้งที่อาหาร ก็คงหาได้ยากอยู่แล้ว แต่ก็มีน้ำใจ เลี้ยงเพื่อนนะ จนกระทั่ง มันก็อยู่ได้มาเป็นเวลา5 ปี ไอ้สัตว์นี่มัน เวลามันเห็นเพื่อนมีภัยนี่มันก็ มีน้ำใจอยากช่วยเหลือนะ ไอ้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่มันเป็นธรรมชาติ นะของสัตว์ เลยก็ว่าได้นะ อย่าว่าแต่สัตว์เลื้อยคลานแล้ว นกเนี่ยนะ มันก็มีน้ำใจนะ เขาเคยฝึกนกนะ นกแก้วเนี่ย นกแก้วเนี่ยก็มีความฉลาดพอสมควรก็ฝึกให้มัน รู้จักเอาก้อนหินไปแลกกับถั่ว เวลาได้ก้อนหินมาก็มันก็คาบก้อนหินมาให้กับผู้ฝึกผู้ฝึกก็ให้ถั่วมัน แล้วก็เอานกแก้วเนี่ย2 ตัวเนี่ยที่ถูกฝึกมาเนี่ยมาใส่ไว้ในกรง กรงนี่มันก็แบ่งเป็นสองข้างนะ อยู่ข้างละตัว ระหว่าง แล้วมันก็มีฝาปิดตรงกลาง แต่ฝานี่มีช่อง ที่ทำให้เชื่อม ระหว่าง สองข้างได้ นกแก้วตัวที่อยู่ข้างซ้ายเนี่ย มันมีช่องทำให้มันโผล่ไปข้างนอกได้ แต่ว่าไปทั้งตัวไม่ได้นะแค่ยื่นหัวไป ส่วนนกแก้วช่องขวา มันไม่มีช่อง ที่จะให้ มันไปติดต่อสื่อสารกับ ผู้ฝึกได้ คราวนี้ไอ้นกแก้วช่องขวาเนี่ยมันมี ก้อนหิน แต่นกแก้วตัวหนึ่งอยู่ช่องซ้ายเนี่ยไม่มีก้อนหิน ไอ้นกแก้วมันก็รู้นะว่าก้อนหินถ้าอยู่กับมันไม่มีประโยชน์ นะ เพราะว่าเอาไปแลกถั่วไม่ได้เพราะว่า ไม่มีช่องติดต่อสื่อสารกับ ผู้ฝึก แต่มันรู้ว่านกแก้วอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันติดต่อสื่อสารกับผู้ฝึกได้ นกแก้วตัวช่องขวาก็เลย คาบ หิน ไปให้อีกตัวหนึ่งเพื่อให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปแลก เอาถั่ว <laughs> ไอ้ตัวที่อยู่ข้างซ้ายมันได้หินมันก็เอาไปแลกกับถั่วนะมันก็ได้กินถั่ว ไอ้ตัวขวาเนี่ย มันก็รู้นะ มันคงไม่ได้กินถั่วนะแต่มันเห็นเพื่อนเนี่ย เพื่อนนี่ถ้ามันได้หินมันก็คงจะได้กินถั่วนะก็เลยเอาหินไปให้เพื่อน อันนี้ก็เป็นความเสียสละนะเป็นการช่วยกัน นี่ขนาดสัตว์นี่มันยังมีความช่วยเหลือกันเลยนะ คนเรานี่ยิ่งจำเป็นต้องมี น้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โดยเฉพาะเวลาเจอภัยพิบัติเนี่ย เวลาเจอภัยเจออันตรายนี่ มันไม่มีวิธีใดนะที่ดีกว่าการช่วยเหลือกัน เมื่อ150 ปีก่อนนะมันมี เรือเดินสมุทรเนี่ยสองลำเนี่ย ไปติดเกาะเดียวกันแต่คนละฝั่งนะเกาะออกแลนด์ออกแลนด์นี่ก็อยู่ทางใต้ของนิวซีแลนด์ สองลำนี้ไม่รู้จักกันนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีการติดเกาะในช่วงเวลาใกล้ๆกัน เรือลำแรกเนี่ย ชื่อว่าอินเตอร์คลาวนะ เรียกสั้นๆว่า A ก็แล้วกันนะ มีคนรอดตาย ว่ายขึ้นฝั่งได้ประมาณ19คน ผ่านไป1ปีเหลือแค่3คน เรืออีกลำหนึ่งเนี่ยชื่อกราฟตันนะ เรียกว่าเรือบีแล้วกันนะ มีคนรอดตายจากเรือล่มอับปางนี่5คน นะว่ายเข้าฝั่งได้2ปีผ่านไป ทั้ง5คนนี่รอดตาย ไม่มีใครตายสักคนเลย มันเกิด ทำไมมันจึงเกิดความแตกต่างกันนะระหว่างเรือสองลำทั้งที่อยู่ในเกาะเดียวกัน เจออันตรายแบบเดียวกัน ที่จริงเรือ A เนี่ย มีความได้เปรียบนะเพราะมีคนรอดตายต้อง19คน นะ ก็น่าช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่ทำไมเนี่ย จึงเหลือแค่3คนทั้งที่อยู่ติดเกาะแค่ปีเดียว อีกลำหนึ่งเนี่ยนะ5คนเท่านั้นแหละนะ5คนนี่มือไม้ก็น้อยนะ แล้วติดเกาะต้อง2ปีนะ แต่กลับรอดทุกคนเลย อันนี้ก็พบว่าเป็นเพราะเรือลำแรกเรือ A เนี่ย นะตัวใครตัวมัน นะเวลา ว่ายขึ้นฝั่งได้ก็ ไม่สนใจคนที่เขาอ่อนแอกว่า เวลาจะปีนขึ้นหน้าผา เพื่อขึ้นเกาะ ไอ้คนที่อ่อนแอก็ปล่อยให้ ติดอยู่ตรงทะเลนั่นแหละแล้วตายไป ไม่มีการช่วยกัน ขึ้นหน้าผาได้แล้วนะก็ แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า นะปล่อยให้ ใครที่สู้ไม่ไหว อ่อนแอก็ตายไป แถมยังเอาศพมากินนะ คนกินเนื้อคนนะเพราะว่ามันหิวไงไม่มีอะไรกินก็เอา เนื้อคนนี่แหละที่ตายเนี่ยมากิน ตรงข้ามกับเรือลำที่สองเนี่ยลำที่สองนี่เขาอยู่กัน5คนแต่ว่าเขาช่วยเหลือกันดี เริ่มตั้งแต่ตอนที่ ว่ายน้ำออกจาก ว่ายน้ำขึ้นเกาะเนี่ยมีคนนึงไม่ค่อยสบาย4คนก็ช่วยกันพยุงขึ้นเกาะ เสร็จแล้วก็ช่วยกัน มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน แล้วก็เรียนรู้แบ่งวิชากันคนนี้ถนัดตรงนี้ก็ สอนคนนั้น ทำให้ มีทักษะในการเอาตัวรอด ว่างๆก็เรียน จากกันและกันเช่นเรียนภาษา เรียนคณิตศาสตร์นะ มีเวลาว่างก็ช่วยเหลือกัน บอกว่ารอดนะ รอดตายทั้งหมดเลย 100% อันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ดีนะว่าคนเราเวลาเจอภัยพิบัติเนี่ย ถ้าต่างคนต่างอยู่หรือว่าเอาตัวรอดเนี่ย ก็เดือดร้อนกันไปหมด เจ้าตัวเองก็ไม่รอดแต่ถ้าหากว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เสียสละมีน้ำใจช่วยคนที่เขาเดือดร้อน แบ่งปันอาหาร แบ่งปันความรู้ สุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาช่วย ซึ่งกันและกันแล้วก็ช่วยทำให้ส่วนรวมอยู่รอด อันนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากนะสำหรับ เมืองไทยหรือว่าโลกตอนนี้เนี่ยตอนนี้ โรคระบาดนี่ มันก็กำลังระบาดรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆคนตายตอนนี้ก็ 8,000 คนแล้วนะ แล้วเขาคาดว่าอาจจะตายกันเป็นล้านนะ ในเวลา1ปีหรือว่าอาจจะปีครึ่ง หรืออาจจะแค่6เดือนนั่นแหละ ในยามนี้ ภัยมันชัดเจนใกล้ตัว ถ้าต่างคนต่างเห็นแก่ตัว นะ มุ่งแต่เอาตัวรอดหรือไม่สนใจคนอื่นนี่ก็จะทำให้ปัญหามันลุกลามระบาดมากขึ้น แต่ถ้าช่วยเหลือกัน นะใส่ใจส่วนรวมเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้สถานการณ์ลุกลามเลวร้ายน้อยลง แต่การช่วยกัน ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็ต่างจากการช่วยกันใน เวลาอื่นนะ เพราะ ในเวลาอื่นเนี่ยเราต้องช่วยกันด้วยการประสานมือกันนะร่วมมือกัน แต่ว่าการช่วยกันในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย จะประสานมือกันก็ไม่ค่อยสะดวก <coughs> นะ แต่ต้อง อยู่ห่างจากกัน นะเพื่อไม่ให้เชื้อ ไปติดคนโน้นคนนี้ นะใครที่มีแนวโน้มว่าจะติดเชื้อหรือว่ามาจากที่เสี่ยงนี่ก็ต้อง นึกถึงส่วนรวม ด้วยการกักตัวเองอยู่ในบ้าน ไม่สะดวกหรอกไม่สบายหรอกนะ แล้วก็ไม่คุ้นเคยนะแต่ว่าก็ต้อง นึกถึงคนอื่น นะ นึกถึงคนอื่นด้วยการพร้อมที่จะ เจอความไม่สะดวกสบาย อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องมีขั้นพื้นฐานเลย ยอมที่จะไม่สะดวกไม่สบายเพื่อส่วนรวม ไม่ใช่เดินผ่านนะ ไปโน่นไปนี่ ไปเที่ยวใช้ชีวิตตามปกติซึ่งอันนั้นเนี่ย นอกจากสร้างปัญหากับตัวเองแล้วยังสร้างปัญหากับตัวเองนอกจากสร้างปัญหาคนอื่นแล้ว อาจจะทำให้ตัวเองเสี่ยงนะต่อการรับเชื้อโรค ตัวเองก็ลำบากคนอื่นก็เดือดร้อน แต่ว่านอกจากการต่างคนต่างอยู่แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เราช่วยกันได้ก็ช่วยนะ ตอนนี้หลายคนก็ รวมกันทำหน้ากากอนามัยจ่ายแจก รวมกันส่งข้อมูลช่วยกันส่งข้อมูล นะแนะนำวิธีการปฏิบัติตัว นะให้กำลังใจกัน อันนี้เป็นเวลาที่เราต้องช่วยกัน ไม่ใช่ ต่างเอาตัวรอด ตอนนี้เราก็เห็นบางประเทศนี่เขาก็เอาตัวรอดนะ ไม่สนใจคนอื่น มีหน้ากากอนามัยก็ไม่เผื่อแผ่ให้กับที่อื่น นะ ทั้งที่เขาอาจจำเป็นต้องการไม่น้อยไปกว่าเราหรือมากกว่าเราก็ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตือนใจนะ ว่า ในยามที่เกิดภัยเกิด อันตรายนี่ ต่างคนต่างอยู่นี่เป็นวิธีการที่มีแต่จะทำร้ายตัวเองและสร้างปัญหาแก่ส่วนรวม แต่ถ้าช่วยเหลือกันนะ มันก็อาจจะ ไปรอดกันทั้งหมดหรือว่าเกิดความเสียหายน้อยนะอย่างเรือบีนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะ มีแค่5คนแต่ช่วยเหลือกันก็รอดกันหมด ไอ้เรือ A นี่ คนก็เยอะกว่านะเกือบ4เท่านะ19คนแต่ว่าสุดท้าย ผ่านไปแค่ปีเดียวก็เหลือแค่3คน แล้วก็ ผ่านไปก็จริงนะแต่ว่า มีความรู้สึกเลวร้ายเกิดขึ้นเพราะว่าความเห็นแก่ตัวการเอาตัวรอด นะมันทำให้ เกิดความรู้สึกผิดนะ รู้สึกแย่ นะที่เอาตัวรอดมาได้ด้วยความเห็นแก่ตัวกลายเป็นแผลนะที่ฝังใจไปนานนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงนะเมื่อ150 ปีที่แล้ว แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาจันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจวาวันตุสาพมังคลังขอสาพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสาพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม ปาสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ